เป็นบอลคิงของสุขุมนพันธ์อุปถัมภ์นะครับ ย้อนมาครับกรกฎยิงโอ้โหยิงไกลเข้าไปเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ประตูแรกเป็นของสุขุมนพันธ์อุปถัมภ์นะครับกรกฎบุญผ่องครับกัปตันทีม หนึ่งเจอสี่ สองเจอสามทุกทีมต้องการไปเล่นในรอบ Final Four นะครับ มาอีกครั้งยิงสวนมาโอ้โหมาเอาจนได้ประตูที่สองครับ จ่ายัดมาครับเนี่ย จิ้มง่ายๆเข้าไปขึ้นนำไปเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับ มาอีกครั้งครับประตูที่สามโยกหลบมาโอ้แต่พาหนีมาแล้วเป็นทางด้านกัปตันดีครับทำประตูที่สองกับตัวเองในวันนี้นะครับ กรกฎบุญผ่องครับ คิกอินต่อครับของสุขุมนวพันธ์อุปถัมภ์ครับปาดมาเรียบร้อยเลยครับประตูที่สี่ครับจังหวะขึ้นมาแล้วสอดเข้ามาแปะง่ายเข้าไปครับ มาดูจังหวะนี้ก่อนครับประตูแรกมาไหมครับสวนกุหลาบ เป็นจุดโทษเลยครับ ทางด้านของ บรรณรสลงมาครับเรายิงเสียบเสาเข้าไปครับไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสี่ครับทางด้านของสวนกุหลาบจิรประวัตินะครับ จากการทำประตูของประกรณ์เพ็งแก้วนะครับ มาใหม่ครับต้องดูว่าประตูที่สองอาจจะมาไหมครับสวนกุหลาบยิงโอ้โหยังติดนะครับเข้ามือเสาตู เปิดเกมยาวเลยครับโอ้โหแม่นด้วยนะครับ โอ้จังหวะบอลวางยาวครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ตรงกลางครับทางด้านของสวนกุหลาบจิรประวัติลองยิงไกลก็ติดแล้วเอาเอาอีกลูกหนึ่งไหมครับเอาโอ้โห สองครั้งสองประตูครับโอ้โห บรรณรสนิสัยกล้าครับมาวันนี้นี่ครับ รู้มุมกล้องนะครับบรรณรสนะครับทำสองประตูเลยครับ ไม่ทันเลยครับโอ้สนุกเลยครับคู่นี้เป็นสุขุมนวพันธ์นะครับ เอาชนะทางด้านสวนกุหลาบจิรประวัติเนี่ยดูภาพช้าอีกครั้งครับ โอ้ทำสองประตูครับทางด้านของบรรณรสนะครับ บรรณรสนิสัยกล้า ก็เก็บสามแต้มได้นะครับทางด้านของสุขุมนวพันธ์อุปถัมภ์นะครับ
เอาละค่ะนี่คือโฉมหน้าผู้รักษาประตูของสุขุมนวพันธ์นะคะ ที่เปลี่ยนตัวลงไปข้างหลังใช่ไหม
อ่าสิบนาทีท้ายครับ
สิบนาทีท้ายทำไปกี่ประตู
สองประตูครับ
เดี๋ยว <laughs> เป็นผู้รักษาประตูแต่ยิงไปสองประตู
ครับ
คือลูกนี้ลูกซ้อมไหมถามจริง
ลูกฟุกหมดเลยครับ
ลูกพูดเลยเฮ้ยเอาดิเอาเอาเลยเราพูดไปตามตรงเลย
จริงครับลูกฟุกจริงครับ
แล้วทำยังไงถึงตัดสินใจว่าเออฉันจะยิงสองลูกนี้
ลองดูครับแล้วมันได้ครับ
เอ้ยไม่ได้ว่าจะอวดเพื่อนอวดกองหน้าเหรอ
ไม่ครับ
จะอ่า
อยากอยากเล่นเลยครับอยากคือยิงคือยิงเลยครับ
อ๋ออยากเล่น อ่ะครั้งนี้เราลง เป็นตัวสำรองก็จริงแต่ว่าก็สามารถช่วยทีมให้เก็บชัยชนะนัดแรกได้เป็นไงบ้าง
ครับ ครับ รู้สึกดีใจครับ
อืม
ครับผม
แล้วก่อนหน้านี้สถานการณ์ในทีมเป็นยังไงที่ยังไม่ได้คว้าชัยชนะมาเนี่ย
ก็กดดันครับบางทีโค้ชก็กดดันด้วยครับแล้วนักเตะก็กดดันครับ
อืม อืม
แล้วเราก็ทำเต็มที่ครับ
อ่าแล้ว
ครับผม
แล้วส่วนตัวเราล่ะ
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับผมทำเต็มที่ทุกนัดครับ
นี่สุดยอด
ได้ลงก็รับโอกาสครับ
นี่เรานี่มันสุดยอดจริงใครสอนให้สัมภาษณ์เนี่ย
มั่วครับดูข่าว
เอ๊ดูข่าวบ่อยอ่ะยังไงอ่ะพูดถึงแฟนๆที่เขาให้กำลังใจเราผ่านทางช่องทางไลฟ์สดหน่อยแล้ว
ขอบคุณพี่ๆมากครับขอบคุณที่เชียร์สุขุมนวพันธ์ครับขอให้เชียร์ไปเรื่อยๆครับ
นี่สุดยอดไอเด็กคนนี้มันร้ายว่ะ
ขอบคุณครับ